สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อปรัชชาแก้วสุขค่ะ
คุณปรัชชาชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อโบค่ะ
ค่ะ คุณโบตอนนี้เรียนคอร์สอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เรียนคอร์ส เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะปัจจุบัน
คอร์สสอนสด
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่นะคะ
ปัจจุบันทำงานค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำงานเกี่ยวกับทางด้านภาษาญี่ปุ่นค่ะ เป็นล่ามภาษาญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ อยู่บริษัทอะไรเหรอคะ
บริษัทเอ่อเพิ่งออกมาจาก Isuzu Body Corporation น่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวน่าจะเข้าไป Isuzu Motor อีกรอบนึง
ค่ะ ค่ะ อยากทราบถึงแรงบันดาลใจตลอดจนประทับใจอะไรบ้างคะ เมื่อคุณโบได้เรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
ประทับใจเหรอคะ ก็เอ่อเริ่มเรียนได้ประมาณรู้สึกครั้งนี้จะครั้งที่หก หกหรือเจ็ดประมาณเนี้ยนะคะ ก็
หมายถึงเรียนกับอาจารย์แบงค์เป็นเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่
นี่ครั้งแรกค่ะ
อ๋อเป็นเป็นเรียนกับอาจารย์เป็นครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยค่ะ ก็เอ่อเขาสอนมาประมาณเจ็ดเจ็ดคาบแล้วนะคะก็ประทับใจก็คือมีเพื่อนๆบอกต่อกันมาว่าอาจารย์สอนดี
อ๋อค่ะ
แล้วก็ในด้านของเอ่ออาจารย์ที่เป็นติวเตอร์ภาษาญี่ปุ่น อาจารย์แบงก์ก็ค่อนข้างดัง เพราะดูจากใน Google ก็จะขึ้นชื่ออาจารย์มาก่อนนะคะ ก็พอมาเรียนจริงๆก็ประทับใจตอนแรกคิดว่าอาจารย์น่าจะแก่กว่าที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ยังหนุ่มอยู่เลย แล้วเขาก็ก็ดูแบบให้เด็กๆมีส่วนร่วมนะคะ ในการตอบคำถามต่างๆเอ่อหลายๆครั้งเขาก็จะหันมามองทางนี้ว่าทางนี้ตอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเขาก็พยายามที่จะดูเอ่อสื่อถึงเด็กแต่ละคนนะนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเข้าใจถึงไหน เข้าใจในสิ่งที่เขาจะพูดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจารย์ก็ดูสนใจใส่ใจกับการสอนดีอะค่ะ
แล้วเวลาเรียนในห้องเรียนรู้สึกเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ไม่กดดันค่ะ ก็จะตอบไปเท่าที่ตอบได้ บางอันก็มีขโมยซีนเล็กๆเหมือนกัน คือบางอันคนอื่นเขาไม่รู้แต่เราเออพอจะรู้มาบ้างอะไรเงี้ย ก็ตอบออกไปเสียงดัง เออแล้วมันก็ถูกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ไหนถ้าเราแบบว่า
แสดงว่ามีความสามารถ
ไม่ค่อยมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเสียงเบาหน่อยค่ะ
แล้วการที่อาจารย์นัดสอนเสริมในวันหยุดเอ่อคุณโบมีความรู้สึกไงบ้างคะ
สอนเสริมในวันหยุดก็ดีอะค่ะ เพราะว่าเอ่อบางทีคือเอ่อ เอ็น สอง เนี่ยมันค่อนข้างจะยากไวยากรณ์บูมโปนะคะ คือมันเยอะมันสองร้อยตัวได้ก็เอ่อคือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจับอัดเข้าไปอย่างเดียวเนี่ย เด็กก็อาจจะเข้าใจไม่หมดเนาะอาจารย์ก็พยายามที่จะให้มีส่วนร่วมในการแต่งประโยคร่วมกันนะคะ คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ คือเขาไม่ได้สอนตามตารางที่เขาบอกว่าห้าสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีเพิ่มลงไปให้อีกให้เด็กๆที่มาเรียนเนี่ย คือรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่า คือเขาอะมีใจที่จะสอนจริงๆ
แล้วอาจารย์มีให้เทสหลายๆครั้งคุณกบเออขอโทษค่ะคุณโบมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ให้เทสหลายๆครั้งเหรอคะ ก็ ดีนะคะก็เป็นการติดตามความคืบหน้าของเด็กบางคนคือแต่ละคนที่มาเรียนอ่ะคิดว่าเลเวลภาษาไม่เท่ากันหรอกค่ะ อาจจะมีเก่งบ้างกลางๆปะปนกันไปทีนี้ถ้าเกิดว่าเนาะมันก็เหมือนกับเป็นการ ดูอะค่ะว่าเลเวลเด็กอะพอเริ่มเรียนมาเรามาเริ่มพร้อมๆกัน เรียนไป เจ็ดแปดครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มดูว่าเออ การพัฒนาของแต่ละคนมันเป็นยังไงก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่ดีอะค่ะ
ค่ะ และบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณโบคะ
บรรยากาศในห้องเรียนก็ดีค่ะบรรยากาศในห้องเรียนก็คือ ทุกคนก็ มาจากหลายๆที่เนาะเราก็ได้มีเพื่อนใหม่มีอะไรเงี้ยเราก็มาเจอพวกรุ่นน้องบางทีก็เออเป็นรุ่นน้องมหาวิทยาลัยเดียวกันอะไรเงี้ยก็ได้คุยกันนะคะก็เหมือนมีสังคมใหม่ๆเพิ่มเข้ามานอกเหนือจากเพื่อนร่วมงานนอกเหนือจากเพื่อนที่เรารู้จัก
คุณโบมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อืมสิ่งที่ฝากบอกล่ะคะก็ คือ ถ้าหนูผ่าน รอบนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะแนะนำเพื่อนมาเรียนกับอาจารย์อีกหลายๆท่านเนาะคือเราเรียนเอกภาษาญี่ปุ่นน่ะนะคะก็มีเพื่อนที่เรียนเอกนี้เหมือนกันแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ เอ็น สอง หรือบางคนก็อาจจะ เอ็น หนึ่ง นะคะก็ยังไงถ้ารอบนี้หนูผ่านเดี๋ยวหนูจะแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนปากต่อปากอะเนาะมันน่าจะ
ค่ะ
ได้เร็วกว่าสื่อกันได้เร็วกว่า นะคะก็เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆมาเรียน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณโบค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ